สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทุกท่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช บริหารงานโดย นางสาวรวิวรรณ วงศ์มณี ครูชำนาญการสกร ระดับอำเภอสามชุก ปฏิบัติหน้าที่ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบหมายคณะครูสกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวช ทั้งหมด สิบสี่ ตำบล วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมยืนสงบนิ่ง เพื่อไว้อาลัยกับการจากไปแก่ครู และนักเรียนกับเหตุการณ์เพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษานักเรียน โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี ณ สกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมประชุมเพื่อพิจารณาการทำสัญญาจ้างให้กับพนักงานราชการ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อดำเนินการทำสัญญาจ้างให้กับพนักงานราชการ ณ ห้องประชุม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่ เจ็ด ณ ห้องประชุม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ผ่านช่องทางออนไลน์ โปรแกรม ซึม วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประชุมติดตาม ขับเคลื่อนแผนการดำเนินงานสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ณห้องประชุมสกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบหมายคณะครู ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็ก และเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวช จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวช วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมการประชุมดำเนินการตรวจสอบ การจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยของนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรเทโวณ วัดคีรีทรงธรรม ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมแสดงความยินดี ท่านผู้อำนวยการโกเมมจีนาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องในโอกาสได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้วณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมวางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวช วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวรวิวรรณ วงศ์มณีครู ชำนาญการสกร ระดับอำเภอสามชุก ปฏิบัติหน้าที่ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช พร้อมบุคลากรสกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ร่วมแสดงความยินดี นางสาวลัดดาวันศรีจันทร์ เนื่องในโอกาสได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าช้าง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสิงห์บุรี วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมแสดงความยินดี นางสาวทวดี จุนวานิช เนื่องในโอกาสได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแพรก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวรวิวรรณ วงศ์มณีครู ชำนาญการสกร ระดับอำเภอสามชุก ปฏิบัติหน้าที่ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ร่วมแสดงความยินดี นายกลวัชระ ทรัพย์ทรงสุข เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูริพัฒน์ ศรีแจ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี และบุคลากร สกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ประชุมติดตาม ขับเคลื่อนแผนการดำเนินงานสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่เดือนถัดไป สวัสดีครับ